สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มาแล้วเนาะแบ่งปันบอนสีราคาเบาๆนะครับ ถูกๆ โอ้อันนี้สวยเนาะ พรพุทธะ วันนี้มีมากระถางเดียวนะครับอ่ะ แบ่งปันบอนสีนะครับ แจ้งค่าส่งก่อนค่าส่งก็แบบโอนเหมาเหมา50 บาท แล้วก็แบบเก็บเงินปลายทางเหมาเหมา60 บาทนะครับ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยวนี้ก็จะพยายามลงคลิปวันเว้นวันเอานะครับ ทุกท่าน เพราะว่าต้องเอาบอนสี ออกมาเตรียมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะได้มาโพสต์ขายนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก ทางเหนือก็อยู่ประมาณ 38ถึง40 องศา ไม่รู้ว่าที่อื่น ร้อนหรือเปล่านะครับทำให้บอนไม่ค่อยโตนะจ๊ะสำหรับการเลี้ยงบอนสีนะครับ เวลาร้อนๆนี่บอนไม่ค่อยโต วิธีแก้ก็คือบอนสีนอกตู้ก็ รดน้ำแล้วก็หาน้ำมารองในถาด นะครับ ในถาดรองกระถางอ่ะหาน้ำมารองแล้วก็หมั่นรดน้ำนะจ๊ะโอเคครับมาต้นแรกพรพุทธะดู สวย <laughs> โอ้โห แล้วผมจะบอกว่ามันมี3ต้นในนี้ มี3ต้นในนี้แล้วก็อีกต้นหนึ่งแผงเหลืองนี่ปกติพรพุทธะจะแบบนี้นะครับ เนี่ยจะแบบนี้พรพุทธะแต่ต้นนี้มีแผงเหลืองต้นหนึ่งเหลืองไปเลยแผงเหลืองไปเลยนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็นี่เล็กๆนี่ครับเล็กๆเนาะมี3ต้นในกระถาง อันนี้เอาไปที่100บาทนะครับสำหรับพรพุทธะ100บาท นี่สวยเป็นพุ่มเลยเอาไปเลี้ยงสวยๆได้เลยนะครับพรพุทธะ บอนเหลืองเขียวนะครับนี่กัดสีมาสวยแล้วเอาไป100บาทนะครับสำหรับพรพุทธะ บอนสีเลกาซี่ครับทุกท่านเลกาซี่ป้ายน้อยนี่แต่ป้ายนะอันนี้ป้ายมาแล้วแรกๆมันเลกาซี่มันจะเหมือน ดารานั่นแหละมันจะป้ายขาวๆแบบนี้ก่อน แล้วพอแก่ๆมันถึงจะเขียวแบบนี้นะครับแต่อันนี้มันป้ายน้อยนะป้ายน้อยแต่ป้ายนะ เลกาซี่ป้ายน้อยเอาไป80บาท80บาทพอครับเลกาซี่ <laughs> บอนสี400 500 300 400 500เอาไป80พอเอาไปลุ้นต่อได้นะครับนี่มันป้ายมาแล้ว แล้วใบนี้ก็ป้ายแล้วสีเขียวมาแล้วนะจ๊ะเลกาซี่ เอาไปที่80บาทพอนะครับ บอนสีรักเอยด่างสวยนะจ๊ะนี่ด่างสวยมากรักเอยดูสิต้นแข็งแรงแล้วนะครับ นี่ด่างแบบเจ๋งๆเจ๋งๆด่างทุกใบอ่ะจริงๆคือด่างทุกใบตั้งแต่ใบนี้แหละ นี่ครับด่างทุกใบ รักเอยกระถางนี้เอาไป60บาท60บาทพอนะครับสำหรับรักเอยนี่ ด่างสวยมากไม้อาจารย์ มงคลนะครับไม้อาจารย์มงคลเนาะ นี่รักเอยเอาไป60บาทพอนะครับมีกระถางเดียวนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะครับด่างสวยแบบนี้นะครับใครยังไม่มีรักเอยนี่รีบเอาไปเลี้ยงได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปบอนสีนารีบูรพาครับทุกท่านนี่กัดสีมาเริ่มสวยแล้วนารีบูรพานี่เป็นบอนเก่าบอนป้ายแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้สบายนะครับดูความแข็งแรงของเขาดึงดังมากเลย <laughs> กระถาง4นิ้วนารีบูรพาเอาไป40บาทครับ40บาทพอ นี่ตอนโตๆมากัดสีจะออกแบบชมพูขาวๆด้วยนะครับนะกัดสีสวยมากนารีบูรพาอันนี้ยังไม่ค่อยกัดสีเยอะยังเล็กอยู่นะครับเอาไปเลี้ยงโตๆนี่สวย ใบก็ป้อมๆมนๆยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูกแต่สวยนะนารีบูรพาก็เก็บไว้หลายต้นอยู่นะครับสวยมากเอาไปที่40บาทพอนะจ๊ะ อันนี้เป็นบอนสีอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้ <laughs> น่าจะเป็นลูกไม้แหละ หรืออะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แต่สวย สวยทุกท่านดู นี่ครับ ความสวยของเขา ดูลายด่างสวยมาก อันนี้จำชื่อไม่ได้เอาไป50บาทพอ แต่ไม่ใช่หลวงตาเมืองนะไม่ใช่นะครับหลวงตาเมืองจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับจำชื่อไม่ค่อยได้เอาไป50บาทพอแต่ฟอร์มสวยทุกท่านดู ฟอร์มสวยเตี้ยๆด่างๆด่างๆมีเขียวๆเข้าด้วยนะ เขียวๆเข้าด้วยนะครับด่างๆสวยๆเอาไป50บาทอันนี้จำชื่อไม่ได้จริงๆ <laughs> ขออภัยนะครับ บอนสีวังแสนสุขทุกท่านวังแสนสุข มีคนถามมาว่าแผลงมาจากต้นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> น่าจะไม้เมล็ดนะเพราะว่าช่วงนั้นบอนสีด่างแดงด่างชมพูอะไรพวกเนี้ยกำลังดังแล้ววังแสนสุขเนี่ยเขาก็ออกมานะครับวังแสนสุขกระถางนี้เอาไปที่60บาทพอนะครับวังแสนสุข60บาทด่างสวยดูสิ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไม้เมล็ดหรืออะไรน่าจะไม้เมล็ดแหละวังแสนสุขเนาะ ตอนนั้นมันเป็นบอนแบบเตี้ยๆเล็กๆนะครับใบก็สวยๆทรงสวยมาก วังแสนสุขเลี้ยงโตนี่คือใบจะไม่ค่อยใหญ่นะครับฟอร์มเขาจะสวยใบดกๆนะครับสำหรับวังแสนสุขเนาะเป็นบอนปี ปลายปี66ปลายปี66เลยนะครับสำหรับวังแสนสุขเอาไป60บาทนะครับ บอนสีพรรัตนะทุกท่านนี่กระถางนี้สวยเลยพรรัตนะ นี่ครับช่วงนั้นก็บอนสีโทนด่างแบบเนี้ยมาแรงมากเนาะผมก็เลยเก็บไว้เยอะโทนแบบเนี้ย <laughs> สีแดงๆ ด่างแดงๆเขียวๆอะไรพวกนี้เนาะ พรรัตนะกระถางนี้เอาไปที่40บาทพอนะครับ นี่40บาทจริงๆมันก็ด่าง เอามาเลี้ยงแรกๆไม่ด่างนะดูใบเขียวปีเลยแต่ตอนนี้ออกด่างมาสวยละ เอาไปที่40บาทนะครับสำหรับพรรัตนะ กระถางนี้นะจ๊ะ บอนสีซับพูนผลครับทุกท่านด่างสวยมากดู นี่ถ้าซับพูนผลคือก้านเขาจะออกเขียวๆขาวๆแล้วดูหลอดใหม่โอ้มีลูกด้วย <laughs> มีลูกด้วยลูกเผือกมาด้วยโอ้โหเดี๋ยวแถมให้แถมต้นลูกนี้ให้นะครับ นี่ซับพูนผลกระถางนี้เอาไป50บาทครับทุกท่าน ไซส์ประมาณนี้นะครับนี่ หลอดใหม่ <laughs> หลอดใหม่มาขาวเลย ต้องเอาไปเลี้ยงคนเลี้ยงเป็นหน่อยนะครับนี่ แล้วเลี้ยงโตๆมาเขาจะด่างสวยมากซับพูนผล นี่ครับดูกระดูกดูลายกระดูก ดูลายอะไรแบบนี้สวยนะ ซับพูนผลนะใบก็ เป็นทรงใบไทยนะครับเนาะสวยๆเลย นี่ซับพูนผลเอาไปกระถางนี้เอาไปเท่าไหร่เมื่อกี้พูดจำไม่ได้ละ <laughs> นะครับซับพูนผลครับ อัน <laughs> นี้นะครับคือบอนสีพรเอ้ยไม่ใช่สิรัตนเทพทุกท่าน รัตนเทพนะครับนี่ เป็นบอนเม็ดเยอะนะครับด่างสวยแล้วก็เม็ดจะเยอะๆนะครับโตมานี่ใบจะใหญ่ๆใครชอบบอนใบใหญ่ๆนี่ต้องนี่เลยครับรัตนเทพ นี่สวยมากสวยงาม เม็ดเยอะใครชอบบอนเม็ดเยอะๆนะครับดูครับกระจายกระจายนะ โอ้โหสวยมากต้องรัตนเทพเลยกระถางนี้เอาไปที่80บาทนะครับสำหรับ รัตนเทพนะครับฟอร์มประมาณนี้กระถาง4นิ้ว นี่สวยงาม สวยจริงๆสำหรับรัตนเทพเนาะ เอาไปที่80บาทนะครับสำหรับรัตนเทพจ้า โวคาโน่ต้นใหญ่ดูทุกท่านต้นใหญ่เลยนะครับกระถาง4นิ้วล้นๆโวคาโน่ต้นโตๆ กระถางนี้เอาไปที่50บาทนะครับดูความด่างของเขา ด่างสวยมาก ดูโวคาโน่ตอนนั้นเปิดตัวมาแพงแรงมากแรงเหลือเกินแรงแซงทางโค้งเลยนะครับแต่ตอนนี้เอาไป50บาทพอนะครับสำหรับ โวคาโน่ มีอยู่2กระถางวันนี้ อันนี้คือกระถางที่1นะครับ โอ้ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้กรดไหลย้อน <laughs> เขาเรียกว่ากรดไหลย้อน <laughs> นี่ครับโวคาโน่กระถางที่1 50แล้วก็โวคาโน่ นี่กระถางที่สอง นี่ครับ ใครชอบด่างดำแดง ดำแดงเอาไปเลยนะ โวคาโน่เนี่ยสวย ดูลาย นี่ครับ ด่างสวยทุกใบเลย ต้นโต ให้ดูต้นโตเลยนะครับ เอาไป 50 บาทสำหรับโวคาโน่ มีสองกระถางนะครับ วันนั้นมีคนถามมาเยอะมาก แต่นี่คือสวยเลยนะครับเนาะ สองกระถางต้นโตๆ 50 บาทนะครับ กระถางละ 50 บาทครับ ต้นสุดท้ายของวันนี้ครับ แปลก อันนี้คือแปลกเลย เป็นบอนกาบนะครับ ราศีเมษ จริงๆ ราศีเมษมันจะด่างแดงนะทุกท่าน แต่อันนี้ป้ายเขียว ราศีเมษป้ายเขียวครับ กระถางนี้ ราศีเมษป้ายเขียว แปลกเนาะ เอาไป 100 บาทนะครับ 100 บาทพอ ดู สีเขียวเหมือนทำสีเขียวมาเลอะไว้ตรงนี้ นี่ครับ เอาไปลุ้นต่อ 100 บาท ราศีเมษนะครับ เอาละครับ วันนี้เบิดชัยก็ลากันไปก่อนนะครับ สนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับ ขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้แล้ว มุมบนซ้ายของหน้าจอนะครับ ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรเนาะ วันนี้ก็ลากันไปก่อน สนใจบอนสีก็ทักกันมาได้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ